ฉีดลืมไม่ก็น้ำฝักบัวนะคะจากน้ำฝักบัวก็เอาฉีดรดได้เลย ใส่กระถางใส่ตะกร้าไว้ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะ หนึ่งกระถางหนึ่งกระถาง ก็ตั้งลงไป ได้แล้วสามกระถางกระถางนี้มีลูกต้นเล็กด้วยนะคะ ถ้าร้านขายต้นไม้เขาก็จะขายเห็นเพิ่งไปเห็นอยู่ในกระถาง ต้นรวยไม่เลิกเนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ปล่อยไว้อีกสามสี่เดือน เดี๋ยวเขาก็จะมี มีลูกออกมาเหมือนเดิมมีหน่อออกมาเหมือนเดิม นี่ฟอร์มต้นแม่ ตั้งแต่ที่เราซื้อมามั้งนี่ต้นนี้ต้นแม่เขาก็จะออกหน่อตามนี้ ค่ะ เรานำเสนอไปแล้ว ค่ะเพื่อนๆถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ ได้เลยขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชม เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะ หนึ่งกระถางหนึ่งกระถาง ก็ตั้งลงไป เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วสามกระถางกระถางนี้มีลูกต้นเล็กด้วยนะคะ ถ้าร้านขายต้นไม้เขาก็จะขาย นะอันนี้ก็ประมาณสามสิบสี่สิบบาท แต่เราไม่ขาย <laughs> เราไม่ขาย เนาะส่วนต้นอื่นๆเราก็เอาลงชำเราเป็นกระถางสามนิ้วมาเป็นไม้ประดับ สวยงามบอนเซล บอนเซลแคระค่ะบอนเซลแคระเนาะ บอนเซลแคระ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราไม่ต้องแกะออก นะคะนะอันนี้ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ บาท แต่เราไม่ขาย <laughs> เราไม่ขาย เนาะส่วนต้นอื่นๆเราก็เอาลงชำเราเป็นกระถางสามนิ้ว เมื่อวานนี้เราปลูกต้นอันนี้เนาะ ต้นอะไรวะ ต้น นี่ อันนี้เมื่อวานนี้เราไม่เห็น เมื่อวานนี้เราปลูกต้นอันนี้เนาะ ต้นอะไรวะ ต้น นี่ อันนี้เมื่อวานนี้เราไม่เห็น ใส่กระถางใส่ตะกร้าไว้ อันนี้ก็จะมีอีกก้านหนึ่งอีกใบหนึ่ง ก็ให้เป็นฟอร์มสวยให้เลี้ยงลูกให้เขาเลี้ยงลูกอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ หนึ่งกระถางฉีดลืมไม่ก็น้ำฝักบัวนะคะจากน้ำฝักบัวก็เอาฉีดรดได้เลยนะคะ ให้ยอดต้นเล็กโผล่ขึ้นมา อย่าให้เขาดินไปโขกเขานั่น ก็เอาเกล็ดหินใส่เข้าไป นี้ก็จะมีอีกก้านหนึ่งอีกใบหนึ่ง ก็ให้เป็นฟอร์มสวยให้เลี้ยงลูกให้เขาเลี้ยงลูกอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ หนึ่งกระถาง เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายนะคะ ดูแลง่าย นี่นะ หนึ่งกระถางหนึ่งกระถาง ก็ตั้งลงไป เอาดินใส่เอาหินใส่ เรียบร้อยนี่ งามไหมคะ การดูแลก็ง่ายแล้วก็ เอาน้ำขวดมาแล้วก็ ได้แล้วสามกระถางกระถางนี้มีลูกต้นเล็กด้วยนะคะ ถ้าร้านขายต้นไม้เขาก็จะขายเรานำเสนอไปแล้ว ค่ะเพื่อนๆถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ ได้เลยขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ได้แล้วสามกระถางกระถางนี้มีลูกต้นเล็กด้วยนะคะ ถ้าร้านขายต้นไม้เขาก็จะขาย หักออกเลยก็ได้ ค่ะนี่หักออกไป เรานำเสนอไปแล้ว ค่ะเพื่อนๆถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ ได้เลยขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชม ก็ปลูกต้นละกระถางกระถาง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาปลูกต่อ มืดแล้ววันนี้มืดแล้ว นี่นะ กระถางหนึ่งกระถาง ก็ตั้งลงไป หักออกเลยก็ได้ ค่ะนี่หักออกไป นี้ก็จะมีอีกก้านหนึ่งอีกใบหนึ่ง ก็ให้เป็นฟอร์มสวยให้เลี้ยงลูกให้เขาเลี้ยงลูกอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ หนึ่งกระถาง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ปลูกต้นละกระถางกระถาง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าปลูกต่อ มืดแล้ววันนี้มืดแล้ว มากเป็นไม้ประดับ สวยงามบอนเซล บอนเซลแคระค่ะบอนเซลแคระเนาะ บอนเซลแคระ ก็ปล่อยไว้อีกสามสี่เดือน แล้วเขาก็จะมี มีลูกออกมาเหมือนเดิมมีหน่อออกมาเหมือนเดิม นี้ก็จะมีอีกก้านหนึ่งอีกใบหนึ่ง ก็ให้เป็นฟอร์มสวยให้เลี้ยงลูกให้เขาเลี้ยงลูกอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ หนึ่งกระถาง เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายนะคะ ดูแลง่าย ก็ปล่อยไว้อีกสามสี่เดือน แล้วเขาก็จะมี มีลูกออกมาเหมือนเดิมมีหน่อออกมาเหมือนเดิม นะอันนี้ก็ประมาณสามสิบสี่สิบบาท แต่เราไม่ขาย <laughs> เราไม่ขาย เนาะส่วนต้นอื่นๆเราก็เอาลงชำมาเป็นกระถางสามนิ้ว เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายนะคะ ดูแลง่าย ก็ปล่อยไว้อีกสามสี่เดือน แล้วเขาก็จะมี มีลูกออกมาเหมือนเดิมมีหน่อออกมาเหมือนเดิม เมื่อวานนี้เราปลูกต้นอันนี้เนาะ ต้นอะไรวะ ต้น นี่อันนี้เมื่อวานนี้เราไม่เห็น นี่นะ กระถางหนึ่งกระถาง ก็ตั้งลงไป เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ ให้ยอดต้นเล็กโผล่ขึ้นมา อย่าให้เขาดินไปโขกเขานั่น ก็เอาเกล็ดหินใส่เข้าไปตอนนี้ดินหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะแยกปลูกน้องเข้าใหม่ ก็ขยายพันธุ์ง่ายดูแลง่ายค่ะต้นรวยไม่เลิก ปลูกง่ายเมื่อวานนะคะ ให้ยอดต้นเล็กโผล่ขึ้นมา อย่าให้เขาดินไปโขกเขานั่น ก็เอาเกล็ดหินใส่เข้าไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ปลูกง่ายไหมคะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำนิดนึง รดน้ำนิดนึง หักออกเลยก็ได้ ค่ะ นี่หักออกไป นี่นะ หนึ่งกระถางหนึ่งกระถาง ก็ตั้งลงไป